มาแล้วนี่ครับผมกับ Toyota Corolla Altis ที่ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับรถหน่วยงานสภาพดีตรวจสอบได้เลยนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมได้ตัวหน้าใหม่นะครับผม Corolla Altis 1.6G New นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 79,000 โลนะครับน้อยที่สุดแล้วในบริษัทนะครับใครหา Altis ไว้ใช้งานทำงานอยู่นะครับผมตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะฮะใครที่ไม่อยากพลาดรถสวยแบบนี้นะครับผมติดตามดูต่อในคลิปให้จบนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือ2เกรดเอคุณภาพดี นึกถึงรถมือสองดีๆ ก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะฮะผมวันนี้เนี่ยผมมีรถที่เรียกได้ว่าอึดถึกทนที่สุดในท้องตลาดบ้านเรานะครับผมมาแนะนำให้พี่อีกหนึ่งจุดนะครับใช้ได้เป็นล้านๆโลเลย ผมบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันอึดถึกทนอะไหล่ซ่อมง่ายค่า maintenance ถูกนะครับผมอะไหล่เนี่ยมีให้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แล้วก็ซ่อมได้ทุกที่แน่นอนนะครับ เพราะว่า ปัญหากวนใจไม่ค่อยจุกจิกด้วยสำหรับตัวนี้เลย Toyota Corolla Altis นะฮะ 1.6 รุ่น G New คันนี้นะฮะปี 2019 โฉมหน้า Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมบอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วตอนนี้นะครับเพราะว่าเลขไมล์เขา น้อยสุดๆแล้วในเพชรยนต์นะฮะที่ยังไม่มีคนจองไปนะครับไมล์เพียงแค่ 79,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมรถปี 19 ไมล์ 79,000 ถือว่าใช้น้อยนะครับผมไม่ได้เยอะเลยนะครับผมอัตราการค่าใช้เฉลี่ยต่อวันเนี่ยโอ้โหวิ่งไปน้อยมากนะครับวันนี้ เป็นรถนะครับผมปลดระวางนะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผมเช็คระยะทุกหมื่นกิโลเข้าศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับประวัติใสดีมีให้เห็นแน่นอนนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน แล้วก็ประวัติโครงสร้างอะไรต่างๆ ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผมใครที่ชอบใครที่สนใจอยู่นะ ติดต่อหาผมได้เลยนะฮะราคาเต็มผมแจ้งก่อนตอนนี้เลยนะฮะผมราคาดีที่สุดด้วยนะฮะราคา 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,200 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบหาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดเลย ผมบอกไว้เลยว่าราคาดีที่สุดแล้วในบริษัทเพชรยนต์นะตอนนี้นะฮะแล้วก็ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมว่าหน้าใหม่หน้าเก่าเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผม นี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวก่อนจะเปลี่ยนโฉมหน้าตาของเขานะครับกระจังหน้าก็ค่อนข้างที่จะต่างกันแล้วนะฮะไฟหน้าเนี่ยเขาดีไซน์มาเปลี่ยนไปค่อนข้างที่เยอะแม็กนะครับก็เปลี่ยนไปนะฮะผมด้านหน้าของตัวใหม่เนี่ยก็จะได้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผมในขณะที่ตัวเก่าเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนหลอดไส้ธรรมดานะครับผมด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะฮะเป็นตัว projector lens นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ LED Daytime Running Light นะครับผมที่ตัวเก่ายังเป็นหลอด ฮาโลเจนหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผม ก็โฉมหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกันชนนะครับผม ที่ตกแต่งมาเป็นสีดำนะครับผมดำด้านที่มากขึ้นนะฮะทำให้รูปทรงนะครับผมดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะผมใครที่ชอบก็ตัดสินใจเอาเลยนะฮะผมแต่คันนี้ผมบอกได้เลยว่าไมล์น้อยที่สุดแล้วในบริษัทเพชรยนต์นะตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าไฟหน้าหรือว่าอะไรต่างๆของเขาอุปกรณ์ตัวรถต่างๆของเขาสมบูรณ์ไหมนะครับผมโครงสร้างดีไหมเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะนี่ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเหลืองนะครับผม แล้วก็ผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาเนี่ยคมสวยมากนะฮะ กระจังด้านหน้าเอ่ยนะครับผมนี่พี่ๆดูได้นะฮะ คิ้วสันพันเหลี่ยมของเขาเนี่ยคมสวยเลยทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะ9กไก่ดอเด็กนะครับ6925นะครับได้เลขนี้ไปเลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับผมจากโตโยต้าแบบนี้ เสียงใสๆนะฮะไม่มีการโป๊หนามาแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยนะครับสวยจริงๆแก้มด้านขวานะครับผมกับตัวซุ้มล้อกันชนกับแก้มนะครับต้องรอยต่อต้องแนบสนิทกันเวลาดูรถมือสองนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับแบบละเอียดคร่าวๆ แบบละเอียดนะ แบบละเอียดเลยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยว่าควรที่จะดูจุดไหนบ้างนะครับผม รอยต่อรถตรงเนี้ยแก้มต้องแนบสนิทกันแล้วสีต้องเสมอกันนะครับผมเหลื่อมสีอะไรต่างๆต้องเสมอกันนะฮะ ผิวเนี่ยลูบไปเนี่ย ถ้ารถไม่ได้ทำสีมาเนี่ยมันจะลื่นมันวาวกว่านะครับรถที่ทำสีมาจะเป็นผิวเปลือกส้มนะฮะผิวมันจะไม่ smooth เหมือนกันไม่เท่ากันนะฮะอันนี้คือเท่ากันเลยนะครับรอยต่อแนบสนิทแบบนี้แล้วก็ คิ้วซุ้มล้อนะครับผมเนี่ยเส้นสายตัวซุ้มล้อนะครับผมเนี่ย ที่เห็นพี่ๆเห็นเป็นเส้นๆเนี่ยต้องคมสวยไม่มีรอยบุบรอยอะไรต่างๆนานานะครับแล้วแม็กอลลอยนะครับผมคันนี้ก็ เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมแม็กอลลอยเป็นแม็กขอบ16นะฮะ ของ Altis นะระบบเบรกเป็นระบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังสำหรับ Altis นะฮะจะใช้เป็นระบบจานทั้งหมดเลย4ล้อนะครับผมยางขนาด 205/55 R16 นะฮะผม ระบบเบรกเนี่ยเขาจะเพิ่มไปด้วยระบบกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA หรือว่า เบรก ABS เนี่ยเขายัดไปให้หมดแล้วนะครับความปลอดภัยในการใช้เบรกในการควบคุมของรถเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นพอเวลามันเป็นจานเบรกแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยพี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าเบรกหนึบเบรกดีแน่นอนนะครับยางปี 2022 นะครับจากกู๊ดเยียร์ดอกล่องยางเหลือหนาลึกแบบนี้เบ้าโช้คซุ้มโช้คเนี่ยค่อนข้างที่จะ เดิมแท้นะครับสวยแน่นอน mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบแน่นอนนะฮะซุ้มล้อใสๆแบบนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมจะทำความสะอาดขัดสีสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวรถนะครับมีสปาทำสีเคลือบให้นะฮะ แล้วก็กระจกนะครับเดิมแท้จาก Toyota นะครับต้องมีรอยปั๊มโลโก้แบบนี้นะครับเดิมแท้ต้องมีตาปั๊มแบบนี้นะฮะ กระจกเดิมแท้ทุกบานผิวพรรณสันเหลี่ยมพี่ๆควรจะมองนะฮะจากระยะทางนะฮะไกลเนี่ยสะท้อนแสงเห็นเลยนะครับว่ามันจะไม่มีรอยบุบเลยนะฮะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาค่อนข้างที่จะคมเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของ ด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วบานกระจกนะครับผมเขาจะตกแต่งเป็นสีโครเมียมมาค่อนข้างที่จะสวยด้านบนนะฮะผม ไม่ว่าจะเป็นนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะฮะ นี่เลยนะฮะกระจกต้องเดิมแท้ทั้งหมดนะฮะกระจกเดิมแท้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีปั๊มโตโยต้าแบบนี้แล้วก็สัญลักษณ์โตโยต้าโต้ลามนะฮะ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย ตัว All New Altis เนี่ยเขาก็จะให้เป็นนะครับภายในเป็นสีเบจนะครับ สีเบจตัดสีเทานะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตนะ เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับมาใหม่แล้วนะครับทำให้นุ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะก่อนหน้าตัว Minor Change มานะครับตัว Minor Change เนี่ยก็จะเป็นเบาะสีครีมสีเบจล้วนๆนะฮะ นี่คันนี้ก็จะได้เป็นสี two-tone แล้วนะครับฝาประตูเดิมแท้นะครับผม อันนี้บุหนังมาอย่างดีนะครับผม เดินด้ายสีขาวนะครับผมฝาประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ในการดูรถมือสองนะฮะ น็อตนะครับผมเสา A นะครับต้องไม่ขยับนะครับน็อตยึดจุดยึดต่างๆนะครับต้องสีเดียวกันเสา A อันนี้นะครับ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะครับผมริ้วรอยต้องไม่มีนะฮะผมแล้วก็ต้องคมสวย คิ้วสันพันเหลี่ยมของเขาเนี่ยต้องคมแบบนี้เลย เอามือลูบได้เลยพี่ๆนะสีมันต้องไม่เป็นสีเปลือกไข่นะฮะ แล้วก็น็อตเสา B นะครับผม เนี่ยพี่ๆสังเกตสีต้องสีเดิมแท้นะครับแล้วก็สีเดียวกันกับตัว body รถนี่ฮะเนี่ยสีต้องสีเดียวกันครับแผ่นเพจตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับ All New Altis นะฮะ บอกเรื่องของอะไรนะครับเรื่องของเลขโครงเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับผม เนี่ยเช็คกับในเล่มในเอกสารเลขพวกนี้นะครับต้องตรงกันกับในเล่มนะครับผม นะก็ต้องเช็คด้วยดูด้วยนะครับผมน็อตเสา B เนี่ย ดูให้หมดเลยทั้ง จะมี4จุดยึดนะครับผมน็อตจะมี4ตัวนะครับ แล้วก็ด้านในอีก2นะครับผมนี่ ก็จะเป็นน็อตยึดนะครับผมฝาประตูเนาะสีต้องสีเดียวกันกับตัว body ตัวโครงสร้างรถแบบนี้นะครับแล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะ พี่ๆควรจะดูนะครับนิดนึงนะตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยคมสวยต้องคมสวยกลมสวยแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสายไฟที่เขาเก็บมาเนาะนะฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บมากับกระดูกงูนะฮะผมสายไฟตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้นะฮะผม ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วนะฮะ กระจกเดิมแท้นะครับผมปั๊มโตโยต้านะทั้ง4-5 บานเลยนะฮะ ภายในสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่บันไดเหยียบขึ้นเนี่ยพี่ๆดูให้หมดเลยนะครับ ให้ครบทุกมุมนะครับอาจจะเสียเวลาดูหน่อยนะแต่ว่าพี่ๆมั่นใจได้เลยว่ารถนะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับภายในเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะให้กระเป๋าจิงโจ้มานะครับผม นี่หนึ่งจุดนะฮะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับสำหรับ All New Altis นะครับผมปกติเนี่ยรุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จไฟนะฮะแต่ว่าตัวโฉม All New เนี่ยก็จะเป็นตัวแอร์ด้านหลังเพิ่มมาให้นะครับเบาะรับรองคาร์ซีทนี่ครับผมด้านหลังนี่เบาะแน่นตึงๆแบบนี้นะครับไม่มีขาดนะเก็บงานเก็บสปาให้อย่างดีแล้วเรียบร้อยนะครับผม จุดอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่สำคัญมากๆในการ trick ในการดูรถมือสองเนี่ย ควรจะดูเรื่องของตะเข็บเม็ดอาร์คด้านล่างตรงโครงด้านหลังเนาะนะครับเขาจะมีรอยคีบ robot นะครับคีบ robot เนี่ย บ่งบอกถึงอะไรนะฮะบ่งบอกถึงการนะครับผมที่หุ่นยนต์นะครับ คีบตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยไปจุ่มสีนะครับเขาจะคีบแล้วก็ทิ้งร่องรอยของรอยคีบตรงนี้ไว้นะครับผมเดิมแท้เนี่ยต้องมีนะครับทั้งสองฝั่งนะซ้ายและขวาด้านหลังนะครับผมก็จะมีเฉพาะด้านหลังเนาะรอยคีบ robot อย่างเงี้ยไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ควรจะต้องมีทุกคันนะครับผมแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะฮะ แน่นๆแบบนี้นะฮะ ใครที่ชอบใครที่สนใจอยู่หาอยู่นะครับผม ไม่ควรพลาดเลยนะครับด้านหลังเนี่ยได้เป็นดิสเบรกทั้งหมดแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยนะฮะคมสวยแบบนี้ระบบเบรกเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าหนึบแน่นเหนียวแน่นอนนะครับโช้คอัพปรับมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านหลังของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะคมสวยเลยแล้วก็กันชนด้านหลังนะครับท้ายด้านหลังกับแก้มเนี่ยต้องแนบสนิทกัน แบบนี้เลยนะครับเสียงใสๆนะฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะแล้วก็ ไฟนะครับด้านท้ายนะฮะสวยงามนะไฟ LED ลาย guiding นะฮะไล่ฟ้าด้านหลังนะครับปั๊มโตโยต้าแบบนี้ไฟเบรกด้วย3มีให้นะครับผม นี่นะครับผมมีโลโก้ Toyota Corolla Altis นะครับผม คันนี้ติดกล้องหลังมาแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมดูให้เนี่ยเพราะว่า กล้องเดิมเหมือนจะชำรุดไปนะครับเหลือกล้องไว้อันนี้พี่ๆก็เดินสายต่อได้เลยนะครับผมถ้าอยากติดบอกผมได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม ฝาท้ายคมๆแบบนี้นะฮะ ผมเปิดให้ดูนะฮะ อ่ะฝาท้ายนะครับ เรื่องของท้ายนะครับผม Altis เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ ผ้าสักหลาดเนี่ยปูมาเดิมๆแท้นะครับแล้วยางอะไหล่แม่แรงเนี่ยเขาให้มานะไม่มีกักนะครับผม ยางอะไหล่แม่แรงต้องครบแบบนี้นะครับผมแล้วก็ซีลทางมะพร้าวด้านหลังเนี่ยด้านล่างเนี่ยเดิมแท้สีไข่ไก่เลยนะฮะ ซีลทางมะพร้าวต้องเป็นสีไข่ไก่เนาะนะฮะสำหรับ Altis เนาะ รางน้ำตรงนี้ต้องคมชัดเจนนะครับเม็ดสปอตพวกนี้นะครับต้องคม มันบ่งบอกถึงว่ารถไม่มีการชนท้ายไม่มีการทำท้ายมาถ้าคมแบบนี้นะฮะซีลยางด้านข้างเนี่ยเล็บจิกไปต้องเป็นรอยเล็บเลยนะฮะผม ไฟเดิมแท้ด้านหลังไทยโคยโตะนะครับ ไฟยี่ห้อไทยโคยโตะเนาะนี่ฮะ ฝาท้ายน็อตยึดนี่ครับผมต้องสีเดียวกันกับตัวโครงสร้างที่พี่เห็นปะนะฮะ เหมือนกันหมดเลยทั้งสองข้างเราควรจะดูให้ละเอียดนะครับเช็คให้ละเอียดเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน็อตยึดฝาท้ายเนาะ ใครที่นะครับชอบเดินทางนะ ออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า Altis คันนี้ ตอบโจทย์แน่นอน เครื่อง 1.6 ไม่ได้ถือว่าอืดเลยนะครับ ไม่ได้ถือว่าอืดนะสำหรับ Altis นะ ไปได้นะ ผมบอกได้เลยว่าขับไม่เหนื่อยด้วยนะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับอะไหล่ maintenance ซ่อมได้ทุกที่นะครับผม นะฮะ คีบ robot นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูทั้งสองฝั่งนะฮะ นี่คีบ robot เนี่ยเขาจะทิ้งร่องรอยไว้เป็นแบบนี้เลย นะฮะเนี่ยเป็นคีบ robot นะครับรอยหุ่นยนต์นะครับ จุ่มโครงสร้างนะครับสีเนี่ยเขาจะเป็นใช้การจุ่มสีเอานะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะฮะ ด้านในตัวรถสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่ะมานะฮะ ฝาประตูนะฝั่งคนขับนะออโต้กระจกปรับพับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็ เปิดปิดล็อกรถกระจกนะครับผมปรับพับกระจกหูช้างมีให้เช่นเดียวกันนะครับบุหนังมาอย่างดีแน่นๆลำโพงมีให้ครบครันนะครับน็อตยึดเสา A นะครับต่างๆทุกอย่างนะครับเดิมแท้เลย บันไดขึ้นเนี่ยร่องรอยมันจะมีร่องรอยของการใช้นิดหน่อยนะครับแต่ตรงนี้มันขัดออกเดี๋ยวผมขัดให้นะฮะ เนี่ยน็อตยึดต่างๆทุกอย่างนะครับคมสวยเลยนะฮะสติ๊กเกอร์นะครับเดิมแท้นะครับน็อตยึดเดิมแท้นะฮะ โครงสร้างเสาบีอะไรต่างๆนะครับครบคันสวยเลยนะครับ สปอตเม็ดอาร์คนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับคมสวยเลยไม่มีการทำมาแน่นอนถ้าตรวจเจอนะครับย้อนหลังนะรับรถไปแล้วนะครับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม นี่นะภายในได้เบียสีเบจ two-tone นะครับแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาในตัวรถนะฮะ เราเข้ามาในตัวรถแล้วนะฮะกุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Entry Keyless เนาะนะครับก็เมื่อ กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับกดปุ่ม Engine Start ได้เลยนะครับฝั่งซ้ายมือนี่เขาจะแอบอยู่นะฮะ จอหน้าปัดเรือนไมล์ทุกอย่างต่างๆนะครับบอกสถานะ ติดครบหมดนะฮะแล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 79,766 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไฟบอกสถานะเกียร์อะไรต่างๆนะครับผมบอกครบหมดเลยเบรกมืออะไรประตูต่างๆนะครับแจ้งเตือนมีบอกให้หมดนะฮะแอร์แบ็กคันนี้นะครับแน่นๆ6ใบนะฮะ แน่นๆเลยนะครับความปลอดภัยแน่นมากนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหราแล้วสำหรับ Altis นะครับผม ดีไซน์ส่วนทรงเขาเนี่ยทรงสปอร์ตเลยนะฮะ วิทยุนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับผม AM FM เล่นได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของเรื่องนะฮะ บลูทูธเชื่อมต่อได้ AM FM นะครับผม CD นะครับเล่นได้ เชื่อมต่อ AUX ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับหน้าจอที่เป็น pop-up ขึ้นมาของเขาเดิมแท้เนาะนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาค่อนข้างที่จะสวยเลยแล้วแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าจอดิจิตอลบอกแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เขาจะมีในเรื่องของการลื่นการถลายนะครับผมมาให้ด้วยนะครับปุ่มสวิตช์ตรงนี้เปิดปิดได้นะครับกันล้อลื่นกันล้อถลายนะฮะ แล้วก็หัวเกียร์เป็นแบบ หุ้มหนังมา แบบนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยคอนโซลตรงกลางสวยๆแบบนี้นะครับ เบรกมือใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็มีเรื่องของที่วางแก้วอะไรต่างๆทุกอย่างครบนี่ฮะอันนี้เป็นสายของกล้องเนาะนะครับช่องชาร์จนะครับ outlet ชาร์จมีให้แล้วก็ช่องชาร์จ USB มีให้นะครับ 2.1 แอมป์เขาจะมาอยู่ตรงเกะแล้วเรียบร้อยที่วางแขนพักศอกเนี่ยหุ้มหนังมานะครับแน่นๆเลยนะฮะ แล้วก็ประวัติตัวรถเนี่ยนะฮะผมเช็คได้คู่มือการใช้รถมีให้เห็นแน่นอนสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะครับ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับผมทะเบียนอะไรต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้หมดนะฮะพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากได้รถสวยๆแบบนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของได้เช่นเดียวกันนะครับโทรหาผมได้เลย 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ สวยมากนะฮะคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 นะครับมาเอาไปได้เลยนะครับสำหรับ Corolla Altis คันนี้นะฮะไว้ใช้ทำงานไว้ใช้ขับขี่นะครับภายในตัวเมืองหรือนอกเมืองก็ยิ่งดีเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าอุปกรณ์ฟังก์ชันทุกอย่างนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าต่างหากนะครับหุ้มหนังมากนะฮะสวยๆมากพวงมาลัย multifunction นะ มีแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยปุ่มเปิดปิดวางสายรับสายนะครับ ได้หมดเลยที่พวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปดูหน้าห้องเครื่องของเขาสักหน่อยแล้วกันนะฮะผมว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตัดไปนะฮะเราก็จะมาอยู่กับด้านหน้าของตัวรถ Toyota Corolla Altis คันนี้แล้วนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบ นะครับประหยัดน้ำมันนะ 1,600 นี่ครับผม CC นะฮะ125 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วคันนี้นะครับผมฝาเครื่องเนี่ยพี่ๆดูได้นะฮะ ไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันหยดเยิ้มห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะฮะผม เนี่ย mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบมีให้เห็นนะแล้วก็สายพานต่างๆของเหลวทุกอย่างต่างๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่หมดนะครับพัดลมทำงานปกติเลยนะครับน้ำมันเครื่องไม่หยดไม่เยิ้มแน่นอนนะฮะคอกรองอากาศต่างๆทุกอย่างนะครับสวยงามกล่องฟิวรีเลย์ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะครับแบตเตอรี่เช็คให้ใหม่หมดนะฮะ ปั๊มเบรก ABS นะครับผมหรือว่าจะเป็นเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับอันนี้ก็ต้องควรจะต้องดูนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับผม ไม่มีริ้วรอยนะครับรูกลมนะครับไม่แข็งนะครับไม่เป็นผิดรูปนะฮะไฟเดิมแท้นะครับด้านหน้าไทยโคยโตะนะครับผมสวยๆแบบนี้ คานด้านหน้านะครับผม เนียนๆนะฮะ ไม่มีการทำมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็คานด้านข้างตัวนี้นะครับผมกลมสวยเลยนะฮะ ไฟเดิมแท้ของเหลวน้ำยาคูลแลนต์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเช็คให้หมดนะฮะ ซีลทางมะพร้าวตรงนี้นะครับผมสีเดิมแท้นะครับจากโตโยต้านะฮะ นี่นะเบ้าโช้คอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างนะครับผมเดิมแท้หมดเลยนะฮะฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยของการขันแกะแงะเกาใดๆทั้งสิ้นนะฮะน็อตยึดอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะครับซีลยางด้านข้างนิ่มๆแผ่นกันความร้อนฉนวนหุ้มกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศกลมสวยทุกรูนะครับผมนี่พี่ๆดูได้ไล่กันแบบช้าๆนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมแท้สติ๊กเกอร์คำเตือนข้อควรระวังสติ๊กเกอร์มกนะครับผม ควรจะอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ปั๊มโตโยต้าแบบนี้ชัดเจนนะครับผมน็อตยึดต่างๆนะครับผมสวยงามคมสวยเลยนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่นะครับผมเอาติดไว้ขับไว้ใช้งานนะครับราคาเบาวิ่งงานก็ได้นะครับผมขับขี่ภายเมืองนอกเมืองก็ดี ติดต่อผมมาเลย 0648436587 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ใครที่เครดิตดีเนี่ยอาจจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย 2.79 นะครับผมต่ำสุดดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ เอาไปใช้กันได้เลยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่ไม่ควรที่จะพลาดเลยโทรหาผมด่วนนะฮะผมหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนี่ครับผมฝากเจ้าอัลติสคันนี้ไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยลาไปก่อนสวัสดีครับ